ซาก้าได้แล้วอ่ะอยากได้ดานี่โอโมไป ได้บ่อได้บ่อโอโมไป ลั่นๆไปโอโมลูกพ่อ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะประมาณ สามถึงสี่ นาทีอะไรเงี้ย มาดูกันนะว่าผมจะดวงดีหรือเปล่านะ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วครับ kaling วันนี้อยู่กับไอดีสายฟรี สายฟรีอีฟุต สายฟรีนะครับผมไอดีสายฟรี eFootball นะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดการ์ดนะครับแพ็คต่างๆนะเราไม่ได้เข้า ไอ ดี นี้มานานมากๆแล้วนะทุกคนก็จะมาเปิดการ์ดแหละสะสมมาทองเทิงไม่ได้นานมากประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะแต่แบบว่าก็ สะสมทองสะสมอะไรมานานนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เอาทองมาใช้อารมณ์มารวยหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะอารมณ์มารวยมันไม่ได้ใช้คำนี้ดิเขาเรียกว่าใช้ฟุ่มเฟือยฟุ่มฟุ่มเฟือยนะครับ เราจะเอาการ์ดสายฟรีมาเปิดแล้วก็เอาดราก้อนบอลห้าดาวมาแลกนะเพราะว่ารู้สึกว่าดราก้อนบอลห้าดาวเราจะใกล้หมดอายุแล้วนะ เฮ้ยตามจริงมันก็ไม่ได้ใกล้หมดอายุขนาดนั้นนี่หว่าดราก้อนบอลห้าดาวเรามันหมดเดือนหน้านะ แต่เราก็ขออนุญาตมาแลกมาเอาไว้รีวิวแล้วกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ซึ่งสัปดาห์นี้นะมันมีแจกนะครับก็จะเป็นพวก Player of the Week นะหนึ่งใบนะครับแล้วก็การ์ดอ่า Player of the Season ของสเปนนะครับผมแล้วก็ มีแจกเปิดฟรี Epic สองครั้งอ่ะก่อนที่จะเปิดพวกนี้นะครับเดี๋ยวใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ช่วยคิดหน่อยว่าผมควรอ่าดูทีมก่อนนะว่าผมควรเสริมตรงไหนดีนะเพราะว่ามันแจกนักเตะ Showtime อาร์เซนอลนะครับสามตัวนะซึ่ง ไอ ดี เนี่ยกองหน้าเราเยอะมากนะครับเป็นกองหน้าการ์ดเขียวนะวีนี้การ์ดเขียวเราก็มีนะตรงนี้นะ อ่าผมอาจจะบังอยู่นะ เอเวอร์เป้เราก็มีถ้าเราเอาไปเอาคายฮาเวตใช่ป่ะทุกคนมันก็จะแบบว่า มันก็จะแบบกองหน้าเยอะไปนะครับส่วนกองกลางตัวเซตเกมอย่าง orchestrator เราก็มีรูเบนดีอาร์แล้วนะครับไม่ใช่รูเบนดีอาร์ดิรูเบนเนเวสนะครับผม อ่าส่วนแบ็คนะครับถ้าเรามายืนตรงนี้มันก็ยืนได้นะครับสั่งทางทางด้านเบนไว้นะครับผมว่าผมส่วนตัวผมอยากได้เบนไว้ใครอยากให้ได้ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูกันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะอ่ามาตัดสินใจอีกทีนะส่วนใครที่แบบอยากให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มามาสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมา เปิดกันแล้วว่าเราจะได้หรือเปล่านะขอเปิดพวก Player of the Week ก่อนแล้วแล้วกันนะครับผม มา Player of the Season ดิ ขอ Player of the Season ไปขอตัวดีๆอ่ะ ลูริกงลูริเกอร์ไปไม่ต้องลุ้นอะไรมากอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะเผื่อใครเป็น ไอ ดี สายฟรีแล้วคิดถึงอยู่นะว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ค่อยลงซีรีส์สายฟรีเลยนะครับนี่มา ตัวนี้อีกแล้วไอกองหน้าไอตัวนี้อีกแล้วแม่งออกทุกรหัสเลยผมได้ทุกตุทุก ทุกรหัสเลยผมสามไอดีอ่ะแม่งออกตัวนี้ตัวเดียวอย่างเดียวเลย <laughs> จะรั่ว มาดู Player of the Week บ้างมาอยากรีวิวอ่าดานี่โอโมอ่ะ มาซาก้าได้แล้วอ่ะอยากได้แดนนี่โอโม่ไป ได้บ่อได้บ่อโอโม่ไป ลั่นๆไปโอโม่ลูกพ่อ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะประมาณ สามถึงสี่ นาทีอะไรเงี้ย มาดูกันนะว่าผมจะดวงดีหรือเปล่านะ สเปนไหมโอ้โหเสื้อมาอย่างนี้ ใครวะเนี่ยตัวโอ้โหตัวรองสุดท้ายเนี่ยเลยตัวนี้จำไม่ผิด มาทุก ไอ ดี จริงๆตัวนี้มาแล้วเปิดฟรีอินเตอรี่สองครั้งเผื่อเราได้นะ มันจะเป็นบิดเคอร์เลอร์ที่เป็น epic ครั้งแรกนะเปียโลนะครับผม ตอติก็ได้ไปอยากได้ฟานเชสโกตอติมาราชาแห่ง โรม่ามา มา ลั่น ทีแรกไปก่อนเลยของฟรีว้าย แสงมาอย่างนี้ไม่ต้องลุ้นตามจริงไม่ต้องลุ้นนะแต่ตามจริงมันก็ลุ้นๆหน่อย ว้าย ดวงไม่มีเลย ขอดีๆขอดีๆสามสามสามมาเขาบอกว่าออกบ่อยสามสามสามมาจะมาไหมหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามแช่สามวิหนึ่งสองสามถ้าลั่นแตกกูกรีดลั่นบ้าน เฮ้ยโอ้โหนึกว่ามานึกว่ามาโอ้โห แสงหลอกกูนะหลอกกูนะโค โคหลอกกูนะ เอาซะกูใจหายใจคว่ำเลยโอ้โหก็ช่วยคิดกันหน่อยนะครับทุกคนว่า ไอ ดี นี้ผมควรที่จะแลกใครดีนะ เดี๋ยวเฮ้ยแล้วแลกอันนั้นก่อนดีกว่าวะ นี่เรามาแลกอ่านักเตะห้าดาวกันก่อน ควรควรผมผมควรจะจัดใครดีอะทางด้านเบนไวท์หรือว่าฮาแวร์ตหรือว่าจอร์จินโญ่นะครับผม ปีเป้ก็น่าสนใจนะส่วนใหญ่คนก็อยากจะให้รีวิวนะ คิมมิดไหม จูซัวคิมมิดไหม หรือชาก้าดี ส่วนตัวผมอยากแลกชาก้านะ ออเชเตเตอร์หรอ เยอะแล้วกองหน้าชิรุเอ้ย ลูกากูหรอเปเป้ก็น่าสนใจนะครับคิมมิดนี่ก็ ถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งใช้ได้นะอยู่ที่ว่าใครชอบนะ ผมมีสามอันอะขอแลกไปหนึ่งอันแล้วกันนะครับผมคิมมิดนะ เอาไว้แบบว่า เปลี่ยน อ่าคิมมิดมา แล้วเราก็แลกพวก เจรีกที่เหลือนะครับ สี่ดาวสามดาวเนี่ยใช้หมด เจลีกเรามีตัวไหนเราบ้างเนี่ยขอดูทีมเจลีกผมก่อนนะทุกคน เรามีสี่ดาวตั้งเจ็ดอันนะ คือเราสามารถเอามาแลกเป็นพวกอีเวนต์ได้นะคลิปนี้ก็เพิ่มความยาวคลิปนี้คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นนะเดี๋ยวครบเก้าร้อยทองตอนไหนเดี๋ยวจะมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวครบเก้าร้อยทองตอนไหนเดี๋ยวมาเปิดแพ็ค epic อีกนะทุกคนขอขอ full เจลีกก่อน ตึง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  เจลีกมันอยู่ไหนอะ ไม่ใช่อันนี้ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ ครับนี่ไง เรามีแบ็คขวาไอ้แบ็คซ้ายแล้ว เรามีกองหน้าแล้วเจลีก เรามีแบ็คกูมีแบ็คขวาสองตัวเลยแบ็คซ้ายสองตัวเลย แล้วก็มีปีกอ่ะริมเส้นหนึ่งตัวแล้ว แล้วก็มีผู้รักษาประตูอ่ะมีแบ็คขวา มี ซี บี กับ เอ็ม เอฟ ขาด ดี เอ็ม เอฟ แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็ ซี บี อีกตัวแล้วก็ปีกขวาโอเค ช่วยกันจำหน่อยนะทุกคนเนี่ยเป็นการเอาไว้เล่นอีเวนต์นะเวลาเราเล่นอีเวนต์กับคนนะเก็บธงเก็บทองมันก็จะง่ายขึ้นนะถ้าเรามาแลกตัวที่คิดว่าเราจะเอาไปสร้างประโยชน์ได้นะ อือฮึ ดี เอ็ม เอฟ ตัวหนึ่งเลยนี่ไปลั่นไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะคือผมไม่ต้องคิดมากอ่ะเอาไว้เล่นอย่างเดียว สี่ดาว ได้มาแล้วหนึ่งตัว ต่อไปอะไรดี ซี บี อีกตัวหนึ่งใช่ปะสี่ดาวจัดดีรออะไร นี่เผื่อซ้ำนะ <laughs> ตัวเดิมมันไม่รู้ชื่อสักตัวทุกคน ลั่นลั่นไป ต่อไป ซี เอ็ม เอฟ ใช่ปะขาด ซี เอ็ม เอฟ ตัวเซตเกมใช่ปะ จี เค เรามีแล้วปีกขวาเราไม่มีตัวนี้เล่นปีกขวาได้ปะอ่า Creative Playmaker เล่นปีกขวาได้ ไป สบายบูสวือบูทุกคน ซี เอ็ม เอฟ ตัวหนึ่ง ซี เอ็ม เอฟ ตัวหนึ่ง เอ็ม เอฟ ตัวนี้มันก็ถ้ามันเป็นพวก hole player ว่ะ ถามว่าได้ไหมส่วนตัวผมว่าก็ได้อะสี่สี่ดาวแรกมาก่อนมันไม่ได้เปลืองอะไรมาก แลกมาก่อนเผื่อมันโหดเผื่อมันตึงเอาไว้มาเปลี่ยนเป็นตัวสำรองตัวสำรอง ความจริงแลกหมดเลยก็ได้นะทุกคนไม่ต้องคิดอะ จี เค เราไม่เอาดีกว่า ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นอกนั้นเฉยๆสำหรับผมว่ะ เราโปรติกเฮ้ยครีเอทีฟอีกแล้วแม่งปีกมีแต่ creative playmaker ทุกคน hole player อีกแล้ว นี่ไง orchestrator แลกไปเล่นได้นะแต่ว่ามันเล่นได้แค่ ดี เอ็ม เอฟ ว่ะ มันเล่น ซี เอ็ม เอฟ ไม่ได้ orchestrator ตัวนี้ ประมาณนี้แล้วกันเอาไว้แลกอันอื่นบ้างเผื่อแบบลีกบาซงลีกบราซิลมานะเดี๋ยวเรามาจัดทีมกันเนี่ยครับความคืบหน้าของ ไอ ดี สายฟรีเรานะ เอ็ม เอฟ ไปยืน ซี เอ็ม เอฟ ไป อึบอึบอึบ ดี เอ็ม เอฟ ไปอุ้ย ซี บี ไง ครบสิบเอ็ดตัวจริงแล้วเป็นที่เรียบร้อยไงสบายละทีนี้เวลาเล่นอีเวนต์กับคนนี่ก็เล่นสบายขึ้นนะครับเรามีนักเตะที่มันเป็นแบบ Player of the Season ป่ะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็น Player of the Season นะ ใช่บ่ใช่บ่ ทำไมไม่เขียนบอกอะ เฮ้ย Player of the ไอ Player of the Month เหรอ ใช่ใช่โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ ช่วยกันตัดสินใจหน่อยนะครับทุกคนว่าผมควรจะ เอาเป็นคายฮาแวร์ดหรือเบนไวท์หรือจอร์จินโยดีนะสำหรับ ไอ ดี ผมนะสำหรับผมผมคิดว่าจะเป็นเบนไวท์นะ นี่แต่ว่าเบนไวท์เราก็แลกมารีวิวแล้วอะนี่แลกตัวไหนก็บอกแล้วกันนะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่เข้ามาเล่นก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ